หนูต้องเป็นเสาหลักลูกเพราะว่าตอนเนี้ยแม่ยังนอนอยู่ถูกไหมลูก ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าแม่ยังป่วยอยู่เนาะคนที่บอกว่าเอาง่ายๆพี่เฟิร์นก็ support ในระดับหนึ่งแต่ตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนนะคะที่ดูอยู่ตอนเนี้ยนี่คือเด็กนะคะซึ่งเราบอกแล้วว่าเราไม่สามารถที่บอกอายุน้องได้นะ เอาแบบนี้ตอนเนี้ย อายุเท่าเนี้ยเราควรโดดหนังยางควรเล่น ซึ่งเอาจริงๆนะตั้ง
เฟิร์นยังดีดมะกอกอยู่เลยตอนนั้น ให้กำลังใจตอนเนี้ยคนที่พี่เฟิร์นอยากให้กำลังใจมากที่สุดเลยคือ “น้องแตงโม
ถูกต้อง
คือ “น้องแตงโม” เพราะว่าเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะไม่อยู่ พี่เฟิร์นจะต้องบินนะคะพี่เฟิร์นจะต้องบินนะคะแล้วก็ไปนานพอสมควรดังนั้นเนี่ยก็แต่พี่เฟิร์นอะวางตารางแล้วก็
อืม อ่า
วางตารางกายภาพบำบัดให้ลูกน้องที่ออฟฟิศไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เพื่อช่วยแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า น้อง พี่หนุ่มก็ช่วยแต่พี่หนุ่มก็มีงานทุกคนมีงานทุกคนเข้าใจไหมว่าทุกคนมีงานพวกเราช่วยกันได้พวกเราก็ช่วยแค่นั้น
อ่า
ใช่คือตอนนี้เฟิร์นอยากให้ทุกคนช่วย support แตงโมดีกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดอะแพง
ถูกต้อง ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆอ่ะตอนนี้ไว้ขอ1
อ่า
นาทีนะคะทุกคนขาสำหรับใครก็ตามนะคะที่แบบว่ามีเขาเรียกว่ามีสื่ออยู่ในมือยังไงขอรบกวนแชร์ให้น้องด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าน้องยังเด็กมากๆมากๆแล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกน้องต้องเป็นเขาเรียกว่าผู้นำครอบครัวนะคะเป็นเสาหลักครอบครัวแล้วก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในกำลังเนาะว่าต้องดูแลแม่อย่างน้อยอ่ะต้องพูดเลยว่า
อืม อืม
ต่อให้มีคน support แม่ แต่ตัวน้องเองอะตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่เอาง่ายพี่เฟิร์น support อย่างเดียวซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะเรียกว่าป้อนงานน้อง เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนนะคะที่ยังเอ็นดูน้องอยู่นะหรือเขาเรียกว่าเจ้าของแบรนด์คนไหนนะคะที่รู้สึกว่าอยากช่วยออฟฟี่นะคะแล้วอยากช่วยแตงโม
อย่างมากออฟฟี่ก็เคยทำให้โลกออนไลน์อ่ะมันปังนะ
มันดังใช่ มันดังมากๆฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเรานะคะทิ้งช่องทางติดต่อของเขาเรียกว่าช่องทาง TikTok ของน้องนะ
คือไม่ต้องมา บางคนอ่ะขอเลขที่บัญชีเฟิร์น
ไม่ต้อง donate ค่ะขอทำงานค่ะ
บางคนขอเลขที่บัญชีเฟิร์นแล้วขอโอนเงินไม่ต้องค่ะไม่เอาค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเฟิร์นเลี้ยงแตงโมอ่ะมานานมากแล้วแค่เฟิร์นไม่ได้พูด
อืม ใช่ อ่า ถูกต้อง
แค่เฟิร์นไม่ออกมาพูด แต่วันเนี้ย ที่ออกมาพูด เดี๋ยวจะช่วยสั่งกูต้า
เอ็นดูอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ต่อไปนี้นะคะแตงโมอย่างเฟิร์นเนี่ยก็ช่วย support อยู่แล้วนะคะกังนำก็ช่วย support
อืม อืม
รู้สึกว่าจะเป็นเงินเดือนของกังนำด้วยนะคะแล้วก็
อ่า
ต่อไปนี้นะคะอยากให้ทุกคนช่วย support น้องเฟิร์นขึ้นช่องทางการติดต่อของน้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้น้องขึ้นแล้วนะคะ TikTok น้องแตงโมพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ
ดังนั้น ใช่แตงโมกับออฟฟี่เขาอยู่กันเหมือนเพื่อนค่ะ
ใช
เขาอยู่กันเหมือนเพื่อน
่
คนน้องอยู่กับคุณพ่อเนาะคนน้องอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ คือสงสารแตงโมอ่ะเธอ เด็กขนาดนี้คือแบบอยู่โรงพยาบาลแล้วแบบเมื่อวานขนาดพี่ไปอ่ะ
ใช่ ไงก็ต้องเรียนอีกถูกป่ะ
ฉันไปฉันยังอยู่ได้แบบว่าแป๊บเดียวเลยเพราะว่า โรงพยาบาล
เอาแล้วโรงพยาบาลนะคำว่าโรง
ไม่ใช่มันมีเวลาเยี่ยมด้วย
ถูกต้อง
มันมีเวลาเยี่ยมด้วยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ
อืม
ที่เพิ่งรู้ข่าวออฟหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสำหรับ
ถูกต้องเนี่ยมีคนบอกว่าให้กำลังใจด้วยบอกว่าเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจน้องเก่งมากน้องเก่งมากเป็นกำลังใจให้แตงโมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ผอมหมดเลย ไม่ต้องลดแล้ว ไม่ต้องลดแล้วนะ มันอาจจะกระทบกระเทือนนะ
โอ้ยเขียวหมดเลย
เขียว ออฟยังจำชื่อใครไม่ได้แต่จำหน้าได้ใช่ไหม จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้
เออ เตรียมทำอะไรไม่ได้ อะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้
จำ ว่า ไปไหนได้
จำว่าไปไหนได้
อืม
อยากไปไหมอยากไปเกาหลีไหม
อยากไปเอาดีเหรอ
ฮะ
อยากไปเอา
ฮะ
อยากไปเอาดีเหรอ
เกาหลี
อยากไปไหม
เออ
อยากเราพาไปหายก่อนหายก่อน เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนี่ดูแตงโมให้ เดี๋ยวดูแตงโมให้ ไม่ต้องห่วงแตงโมนะอุ้ย อันนี้เป็นอะไร
เจาะเลือด
เดี๋ยวพาไปทำเล็บ กลับมาพาไปทำเล็บ กินข้าวยัง